ค่ำคืนนั้น ผมขับรถกลับบ้านตามปกติบนถนนรังสิตนครนายก อากาศเย็นยะเยือกแปลกๆ ทั้งที่ในรถเปิดแอร์ไม่แรง ความเหนื่อยล้าจากการทำงานทั้งวันเริ่มกัดกินสติ สองข้างทางมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากรถของผมที่สาดส่องนำทาง ผมขับผ่านสี่แยกคลองห้า ซึ่งเป็นทางเปลี่ยวพอสมควร รถราเริ่มเบาบางลงไปมาก จู่ๆ ไฟหน้ารถก็สาดไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทาง ดูเหมือนเธอกำลังโบกรถ แต่โบกแบบไม่มีเสียง ผมชะลอรถลงนิดหน่อย เพราะเห็นเป็นผู้หญิงยืนคนเดียวกลางดึก แต่แล้วเธอก็หายไปดื้อๆ เหมือนไม่เคยมีอยู่ตรงนั้นมาก่อน ผมบอกตัวเองว่าคงตาฟาดไปเอง แต่หลังจากนั้นไม่นาน ขณะที่ผมกำลังจะผ่านสี่แยกอีกครั้ง ผมก็เห็นเธออีก เธอไม่ได้ยืนอยู่ข้างทางแล้ว แต่ยืนอยู่กลางถนน ตรงกลางสี่แยกพอดี เธอหันหน้ามามองผม แต่ใบหน้ากลับซีดเซียว ดวงตาโบลึก ไร้แวว รถเกือบพุ่งชนเธอ ผมหักพวงมาลัยหลบกระทันหันจนรถเสียหลัก และวินาทีที่รถหมุนคว้าง ผมเห็นเธอยืนอยู่ข้างหน้าต่างรถของผม จ้องมองเข้ามา มีรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าซีดเซียวของเธอ เป็นรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจผมหยุดเต้น แล้วเธอก็หายไปอีกครั้ง ทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน ความหนาวเย็นจับขั้วหัวใจ ผมตั้งสติได้ รีบขับรถออกจากสี่แยกนั้นด้วยความเร็วไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยกล้าขับผ่านสี่แยกนั้นในยามค่ำคืนอีกเลย เพราะผมรู้ดีว่าที่สี่แยกนั้นไม่ได้มีแค่รถที่รอเลี้ยว แต่ยังมีบางสิ่งบางอย่างกำลังรอคอยใครบางคนอยู่เสมอ มันคือสี่แยกที่พิสูจน์แล้วว่ามีผีรออยู่จริงๆ